สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณสองทุ่ม กลาง กลางวันไม่ได้มีเวลา เฮ้ย มึงเห่ากูเหรอวะ กลางวันไม่ได้มีเวลาถ่ายคลิปเลย อยากถ่ายแล้วกลางวัน ทำทั้งวัน ดูเล้าไก่เรา โอ้มีหลอดไฟสว่างมากหลอดนี้ นี่ครับผม เล้าไก่ขนาด เก้า เมตรยี่สิบ คูณสิบสี่เมตร หลังคานะ หลังคา เก้าเมตรยี่สิบ คูณสิบสี่เมตร แบ่งได้สาม สาม สาม เขาเรียกว่าสามอะไรวะ ได้สาม สาม สามกรงเหรอ เออ สามอัน ได้สามคอกนะ เออ คอกละประมาณร้อยหกสิบตัว ร้อยหกสิบกว่าตัว ร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสองวะ ไล่ดูได้สี่ร้อยแปดสิบเก้าตัว ใส่เต็มคอก เต็มอัตรา ถ้าตำ ถ้าทำคอกไก่ป่วยก็น่าจะได้ห้าร้อย นี่นี่ครับผม รถเก๋งนะ ตอนนี้ส่งมาได้หนึ่งปีเต็ม เหลืออีก เหลืออีกสี่ปี งวดเดือนละ สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาท ถ้าจำไม่ผิด นี่คือที่อยู่ ยังทำไม่เสร็จเลย คือไม่มีเวลาทำ ทำคอกไก่ เอาไก่ออกมาเสร็จ ค่อยมาทำตัวนี้ ที่อยู่เหรอ มีโต๊ะแตงโมด้วยนะ นี่โต๊ะแตงโม นี่นอน นี่ที่นอนนอนในเต็นท์ นี่เป็นเมทัลชีทสีดำ อีหยังของมึงอีเตี้ย อีตุ้ย ลงไปดู นี่คือน้องปักปี นี่คือไข่ที่คัดไข่ เซตไข่ และก็ที่กินข้าว เครื่องปรุง ตอนนี้ไก่ประมาณสามร้อยตัว สามร้อยนิดๆ ได้ไข่วันละประมาณเกือบเกือบเก้าแผง ไม่เต็มค่าเก้าแผงเนี่ย เนี่ยให้ดูเตี้ย เตี้ย <laughs> ถ้วยจาน ที่อยู่ทำอยู่ทำกิน ที่ล้างก็มีรถไถพ่ออุ้ยพร้อมนี่เห็นไหม ไม่ได้ไปส่งเลยมาจอดทิ้งไว้เป็นสิบวันแล้ว อุปกรณ์ ยิปซัม แผ่น ไม้อัดเห็นไหมยิปซัมแล้วก็ไม้อัดไม้อัดปูพื้น ห้องพื้นบ้านเรา นี่คอกไก่ เป็น เออตอนนี้มีท่านชีสนะลูซิ่งหรือสังกะสีลูซิ่งนั่นแหละ เม็ดละแปดสิบบาทได้มาหมดไปเกือบเกือบหมื่นห้า หมื่นห้าเลยแหละเนี่ยขนาดเก้าเมตรยี่สิบคูณ สิบสี่เมตรแล้วก็มีซานมันด้วยเมตรหนึ่ง เมตรหนึ่ง คูณสิบสี่เมตรเหมือนกัน เนี่ยกระตูยังตอกไม่เสร็จแต่แอมคานนี่เสร็จแล้ว ยังแต่ข้างหน้า แล้วก็จะเสร็จ คอกไก่ดูคอกไก่ เราทำแบบนี้นะคอกไก่ ปัจจุบันเราทำแบบนี้อนาคตไม่รู้จะทำแบบไหน พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับให้มัน work ที่สุดแล้วก็ดีที่สุด ไข่ไม่เปื้อนขี้ที่สุดแล้วก็ ไก่ไม่ตอดกันที่สุดนั่นแหละเนี่ยโอ้โหตาข่าย ตึงมากนะดึงตึงจัดเลยเนี่ย ยังแอมไม่เสร็จนะครับตัวเนี้ย เราก็จะทำอย่างนี้ มันก็จะ สั้นๆใช่ไหม สั้นๆนะ เออผมจะบอก ตัวนี้ไว้ก่อน ขนาดนี้มานี้นี่หกสิบเซนนี่ ท่อนนี้ท่อนหกสิบเซน เอาจากนี้ลงมานี้ ท่อนไม้ท่อนล่างนี่ สามสิบเจ็ดเซน จากตรงนี้ลงมาตรงนี้สี่สิบเจ็ดเซน หกสิบเซนความเนี่ย ความ สั้นประมาณสิบเซนลื่นกัน นะ ก็ผมว่าเอาเรื่องอยู่นะสั้นพอดีเลยกำลังสวยสั้นกว่านี้ไก่ก็อยู่ยากแล้วไข่ก็จะแตกไข่กิ่งแรงเนี่ย ถ้าไม่สั้นเลยไข่ก็ไม่ไหลนะ ตาข่ายเหลี่ยมนะตัวเนี้ยตาข่ายเหลี่ยม ที่กินน้ำไก่ คือเอาตะปูตอกนะตัวนี้ตะปูตอกสังกะสีตอก ตอกตอกตอก แล้วก็ กลัวไก่จะอันนั้นมันจะดอนขึ้น เอาเนี่ยไม้ทาบและน็อตยิงเป็นระยะระยะระยะไปด้วย ทั้งสองระยะ อ่ามาดูตัวเสร็จแล้ว ตัวนี้เสร็จแล้วนี่มันจะเป็นอย่างนี้เสร็จแล้ว แต่ตัวนี้ก็ยิงแล้วแต่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ยิงเนี่ยยังไม่ได้ยิงตัวนี้ นี่ คอกนี้รองรับไก่ได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าตัวนะ มีสามอัน ก็เกือบเกือบห้าร้อยตัว สี่ร้อยเก้าสิบนี่แหละประมาณนี้แหละอะไรดู เนี่ยมันจะมี เห็นไหม นี่ ตรงนี้เราก็จะเป็นรางอาหารออกมา มันก็จะเหลือที่เก็บไข่ ช่องหนึ่งเนี่ยขนาดเนี้ย นี่เสานี้มาเสานี้ สี่สิบเซน มันมีหนึ่งสองสามสี่ช่อง แต่ จากนี้มานี่สี่สิบเซน แล้วก็ลึกเข้าไปหกสิบเซน นะ สี่สิบคูณหกสิบใส่ไก่ช่องละสามตัว ถือว่าคับไหม ไม่ครับนะ เพราะว่าพอดีแหละ ไม่ครับ ถ้าอยากยัดสี่ตัวยังได้เลย แต่มันก็จะดูคับไปหน่อย สามตัวน่าจะกำลังดี นี่เราทำเสร็จแล้วมันจะเป็นประมาณนี้คอกไก่ ที่กินน้ำเราจะใส่ นิปเปิล น้ำข้างบน ทำคอกนี้เสร็จคอกที่สอง คอกตัวนี้เสร็จเนี่ย ก็จะเอาไก่ออกมาแล้ว คอกที่สาม ยังไม่ทำ เราจะทำคอกนี้เสร็จ แล้วก็แอมข้างหน้านี่ไม้ไผ่หลีไม่อยู่ข้างเรียก แอมข้างหน้าไปปุ๊บ แล้วก็ทำคอกนี้เสร็จใส่รางน้ำรางอาหาร เอาไก่ออกมาเลย เพราะว่าไก่เรามีสามร้อย ประมาณสามร้อยสิบเนี่ยก็ใส่ได้ สองคอกนี้ก็พอดี ถ้ามีเงินจะเพิ่มไก่ก็จะค่อยๆทำตัวนี้ให้เสร็จนะ ค่อยๆทำไป ไม่รีบไม่เร่งนะครับ ไม่รีบไม่เร่ง นี่แหละ คอกไก่ออกแบบเอง ไม่ได้ ดูแบบจากใครเลยออกแบบเองล้วนๆ ก็ ไม่ได้ จะเรียกว่ายังไงวะ ก็เลียนแบบกรงตับนะแต่ก็ไม่ได้เลียนแบบเป๊ะ ความกว้างของมันก็ไม่รู้สามกรงตับไหมนะ แล้วก็ความสูงความชันอะไรของมัน แล้วก็หน้ากว้างอย่างนี้ไม่ไม่รู้ไม่ได้ดูมาเลยว่ามัน กรงตับมาตรฐานมาขนาดไหน ก็ดู จากกรงที่แล้วก็ ตัวไหนมีปัญหาอย่างกรงที่อยู่ในบ้าน มันมีปัญหาเรื่องไข่เปื้อน ไข่ไม่ไหล ตัวอยู่ในบ้านน่ะ ผมใส่เนี่ย ไม้ตัวเนี้ย นี่ นี่ ทีจัดเลยเนี่ย อย่างตัวนี้ใส่อีก ใส่อีก คือ ขี้มันเยอะ มันหลุดเปื้อนน่ะ ว่าง่ายๆ ผมใส่ห่างๆเลยทีนี้ แล้วก็ให้มันไหลขี้น่าจะไม่เปื้อน คือแม่งนั่งเซตประมาณ ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงอะไก่สามร้อยตัว ถ้ามีไก่พันตัวแม่งมันนั่งเซตไข่ทั้งวันเลยล่ะ เราต้องพัฒนาคอกเราให้ดี เออ คือตรงนี้ยังไม่ได้ใส่ที่รองนะ ที่รองอย่างนี้ ที่รองไข่เนี่ยกระแวกเนี่ย ยังไม่ใส่ จะเป็นอย่างเงี้ย อ่ะ โอเค อัปเดต อัปเดตสถานการณ์วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีเพื่อนบ้าน มาเร่งรีบอยู่ นี่ผักกระตู นี่คือผักกระตูปิดเข้า ปุ๊บ ชุบ เออ โอเค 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 โอเคครับผม ไว้ วันหน้าเดี๋ยวอัปเดตอีก